ช่วงเวลาจวนเจียนเกือบจะค่ำของเย็นวันหนึ่ง ได้มีหญิงสาวอุ้มลูกเล็กเดินดิ่งตรงมาที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านมีท่าทางลุกลี้ลุกลนกระวนกระวายใจไม่ใช่น้อยมาถึงก็ไม่ทันที่ผู้ใหญ่จะได้ซักไซ้ถามไถ่อะไรนางก็รีบเอ่ยปากพูดระลัวจนแทบจะฟังไม่ได้สับ จนผู้ใหญ่ต้องยกมือบอกว่าให้ใจเย็นๆมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันได้ แต่นางก็ยังรีบร้อนจะบอกที่พอจะจับใจความได้ว่า ด้วยความที่เป็นห่วงผัวที่หายตัวไปในป่าหลายวันมากแล้ว ว่าอาจจะมีอันตรายหรือว่าบาดเจ็บจนไม่สามารถที่จะกลับมาที่บ้านเรือนได้ซึ่งผัวของนางนั้นมีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์ได้เข้าป่าไปล่าสัตว์และยังไม่กลับมาจนผ่านมาถึงวันนี้ก็4 วันเข้าไปแล้ว รอแล้วรอเล่าจากบ่ายยันเย็นวันผ่าน2 วันผ่านก็ยังไม่มีวี่แววว่าผัวจะกลับมา นางก็เลยร้อนใจมากและอยากมาขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ให้ช่วยกันออกตามหาหลังจากที่พูดคุยกันจนรู้เรื่องรู้ความแล้วพ่อผู้ใหญ่ก็ร้องบอกให้หลานชายของแกเองไปตามตัวตากล้องมาพบด่วน ไม่นานนักตากล้องก็รีบร้อนมาอย่างว่องไวเพราะว่าร้อยวันพันปีพ่อผู้ใหญ่ไม่เคยถามหาครั้งนี้คิดว่าคงจะมีเรื่องสำคัญเป็นแน่ หรือไม่ตนเองนั้นก็อาจจะไปทำอะไรให้ขัดข้องใจพ่อผู้ใหญ่หรือไม่ แต่เมื่อมาถึงจึงได้รู้เรื่องรู้ความทั้งหมด ว่าพ่อผู้ใหญ่แกต้องการให้ตากล้อง ไปช่วยตามหาคนให้หน่อยซึ่งเป็นผัวของหญิงสาวแม่ลูกอ่อนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันซึ่งก็ได้นั่งอยู่ที่นั่นด้วยได้หายตัวไปในป่าหลังจากที่ออกไปล่าสัตว์ ที่พ่อผู้ใหญ่ต้องไปเรียกตากล้องมาก็เพราะว่าแกเคยเป็นพรานเก่ามาก่อน และเป็นเพียงคนเดียวเท่านั้นในหมู่บ้านที่เคยเข้าป่าลึกนอกนั้นก็ไม่เห็นว่าจะมีใครอีก เพราะเอาเข้าจริงๆแล้วแม้ว่าอายุอานามของแกจะมากโขแล้วแต่ว่าตากล้องแกก็ยังดูกระฉับกระเฉงว่องไวไม่ต่างกับสมัยหนุ่มๆเรื่องอาวุธคู่มือก็ยังเห็นว่าแกเคยได้ใช้อย่างเป็นปกติดีอยู่แถมตากล้องแกก็รับปากที่จะช่วยแทบจะไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะตัวตากล้องเองแกก็รู้ว่านอกจากแกแล้วก็คงจะไม่มีใครที่จะสามารถช่วยหญิงสาวนางนั้นตามหาผัวได้จึงรับปากว่าพรุ่งนี้จะรีบออกเดินทางตั้งแต่เช้า แกก็ได้มีเวลากลับไปจัดเตรียมข้าวของเครื่องไม้เครื่องมือให้พร้อม ก่อนฟ้าสางตากล้องแกก็รีบออกเดินทางทันทีมีเพียงปืนยาวและมีดหมอที่ใส่เอาไว้ในย่ามรวมทั้งข้าวห่อที่ห่อเอาไว้กินกลางทางด้วยกับซองยาฉุนที่เหน็บเอาไว้ที่เอวตลอดเวลาและกระบอกน้ำที่แกใช้อยู่เป็นประจำเดินดิ่งไปตามทิศทางที่คิดว่าจะมีพรานด้วยกันเข้าไปที่จุดหมายในผืนป่านั่นก็คือโป่งใหญ่ที่แกพอจะจำความได้สมัยที่เป็นพรานเคยเข้าไปนั่งล่าสัตว์ แต่แกก็ไม่รู้ว่าพรานหนุ่มจะเคยเข้าไปที่นั่นหรือไม่เพราะโป่งนั่นก็อยู่ลึกเข้าไปในป่าไม่ใช่เล่น หากไม่คุ้นเคยหรือไม่ชำนาญทางก็คงจะหาไม่เจอหรือไม่ก็อาจจะมีจุดอื่นๆอีกที่มีสัตว์ลงไปหากินอีกหลายที่ที่ตะก้องแกเองก็อาจจะไม่รู้เพราะว่าไม่ได้เข้าป่าล่าสัตว์มาเกือบ10 ปีเข้าไปแล้วแต่ถ้าหากว่าเป็นที่โป่งใหญ่นั่นก็เพียงแค่เดินไปตามแนวเขาสองลูกโดยที่ไม่ทิ้งระยะก็จะเจอได้โดยไม่ยากแม้สภาพป่าจะเปลี่ยนแปลงไปมากมายก็ตามที ตะก้องแกก็ยังเลือกที่จะเดินสำรวจเลาะไปตามชายป่าใกล้ๆแถบนั้นก่อนเพราะโปร่งนั้นอยู่ลึกเข้าไปมากหากเข้าไปแล้วไม่เจอก็อาจจะเสียเวลาเปล่าแวะนั่งมวนยาฉุนจุดสูบไปเป็นระยะระยะและมองสำรวจไปด้วยหาร่องรอยที่น่าจะมีสัตว์ป่าลงมาหากิน เมื่อสำรวจไปจนทั่วตามจุดที่เห็นร่องรอยของสัตว์ป่าแต่ก็ยังไม่พบวี่แววว่าจะมีพรานหนุ่มอยู่สักที่เดียว เป็นช่วงเวลาหลังเที่ยงเข้าไปแล้วตากล้องแกก็เลยรีบตัดสินใจเดินดิ่งเข้าไปที่โป่งใหญ่นั่นทันที เพราะจะได้เวลาที่กะเอาไว้พอดีกว่าจะถึงก่อนค่ำและได้เผื่อเวลาเอาไว้นั่งพักสำรวจพื้นที่และนั่งสูบยาฉุนไปด้วย จวบจนใกล้จะถึงโป่งที่แกเคยได้เข้าไปเป็นประจำเมื่อสมัยที่ยังล่าสัตว์เป็นพรานอาชีพอยู่เพราะที่นั่นเป็นโป่งใหญ่มีสัตว์ป่าลงมาหากินกันมากมายไม่ต้องไปตามหาเดินตามล่าสัตว์กันให้เมื่อยระหว่างทางที่เดินใกล้โป่งเข้าไปเรื่อยๆนั้นก็ได้ยินเสียงสัตว์ป่าส่งเสียงล่ำร้องมาเป็นระยะระยะ และคงจะเป็นสัตว์ป่าจำพวกที่ออกหากินในตอนกลางวัน หากว่าผีผลามเข้าไปอาจจะโดนสัตว์ใหญ่ๆจู่โจมเข้ามาทำร้ายเอาได้ง่ายๆ แกมองสำรวจดูรอบๆบริเวณไปจนทั่ว อาจจะเจอเข้ากับพรานหนุ่มก่อนที่จะถึงโป่งใหญ่นั่นก็ได้ แต่ก็ไม่มีวี่แววอะไรให้เห็นสุดท้ายก็เลยตัดสินใจหาไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างบนต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นที่คาดว่าจะเป็นทางผ่านของสัตว์ป่าขึ้นลงไปที่โป่งเมื่อมัดห้างเสร็จก็ปีนขึ้นไปสำรวจบนยอดต้นไม้มองสำรวจหาพรานหนุ่มจนทั่วก็ไม่เห็นวี่แววว่าจะมีใครอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นสุดท้ายก็ทำได้แค่ปีนลงมาที่เดิมนั่งมวนยาฉุนจุดสูบรอเวลาเพื่อจะฟังเสียงปืนที่ดังขึ้นมาว่าจะมีใครมานั่งห้างดักยิงสัตว์อยู่แถวโป่งนั้นหรือไม่ ทั้งคืนตั้งแต่ค่ำไปยันฟ้าสางก็ยังไม่มีเสียงปืนดังขึ้นแม้แต่นัดเดียว แกก็เลยต้องรีบปีนลงจากนั่งห้างในช่วงเช้าออกเดินหาร่องรอยดูรอบๆโป่งไปทั่วเพราะเช้าๆจะปลอดภัยไม่ค่อยจะมีสัตว์ใหญ่มากินโป่งมากนักแต่ก็ไม่พบวี่แววหรือร่องรอยอะไรของพรานหนุ่มแกก็เลยต้องเดินลึกเข้าไปเหนือโป่งเพื่อหาจนทั่ว วนไปวนมาอยู่เกือบหมดวันในรัศมีรอบๆโป่งนั่น ก็ไม่พบร่องรอยอะไรหรือจุดไหนๆที่เหมาะกับการนั่งห้างดักยิงสัตว์อยู่รอบๆบริเวณโป่งใหญ่นั้นอีกแกก็เลยต้องหาที่เหมาะๆมัดห้างขึ้นมาใหม่เลยจากโป่งเดิมไปอีกฝั่ง ตกค่ำก็เริ่มเห็นสัตว์ใหญ่น้อยที่พากันลงมากินโป่งอยู่รอบๆแกนั่งมวนยาฉุนจุดสูบยังไม่ทันจะหมดมวน สัตว์ที่แกเห็นก็พากันแตกตื่นตกใจวิ่งกันเตลิดหนีกันวุ่นวายไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จู่ๆก็เห็นว่ามีเงาของคนเดินตะคุ่มตะคุ่มอยู่ใต้แสงจันทร์ พอโผล่ออกมาจนเห็นได้ชัดเจนแกก็จำได้ทันที ว่านั่นมันเป็นพรานหนุ่มที่อยู่ในหมู่บ้านที่แกตามหานั่นเอง ยังไม่ทันที่แกจะส่งเสียงเรียกพรานหนุ่มก็เดินหนีออกไปจากโป่งนั่นทันที ตากล้องแกก็เลยต้องตัดสินใจรีบปีนลงจากนั่งห้างตามไปจนเกือบจะไม่ทันพรานหนุ่มสุดท้ายก็เลยต้องร้องเรียกจนพรานหนุ่มนั้นหยุดชะงักและหันขวับมาทันที พร้อมกับดวงตาที่แดงฉานผิดกับมนุษย์มนาทั่วๆไปมันทำเอาตากล้องตกใจถอยหลังกรูดเพราะเห็นท่าจะไม่ดีพรานหนุ่มที่แกเห็นอยู่เบื้องหน้านั่นหันขวับกลับมาพุ่งกระโจนเข้าใส่อย่างรวดเร็วในระยะที่ยังพอให้แกได้ทันสับไกปืนยิงสวนออกไป ปังกระสุนปืนระเบิดขึ้นเสียงดังสนั่น พุ่งเข้าใส่ล่างพรานหนุ่มที่ได้กลายไปเป็นไอ้ลายพาดก่อนไปแล้วต่อหน้าต่อตา ปะทะกันเข้าอย่างจังจนเกือบจะกลางแสกหน้าจนล่างของมันหงายหลังผึ่งล้มทั้งยืนแต่ว่ามันไม่ตายทันที มันลนลานลุกขึ้นพร้อมจะกระโจนเข้าขย่ำอีกครั้ง แต่ว่าตากล้องแกก็ล้วงเอามีดหมอออกมาจากย่ามที่ยาวเกือบศอกแทงสวนออกไปจนสุดแขนจังหวะที่มันพุ่งเข้ามาหาเข้าพอดิบพอดีคมมีดหมอของแกปักเข้าที่ยอดอกจนมิดด้ามด้วยแรงที่พุ่งใส่ประทะกันทั้งเสือและคมมีดหมอมันส่งเสียงร้องลั่นโฮกใหญ่ๆดังสะท้านไปทั่วทั้งป่าจนไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันล้มกลิ้งนอนกองอยู่เคียงข้างกับตะก้องนั่นเอง แกจึงได้ชักมีดหมอออกแล้วก็แทงสวนเข้าไปอีกทั้งๆที่นอนอยู่ จนมันแน่นิ่งขาดใจตายไปพร้อมๆกับเสียงที่เงียบสงบลงแกรีบชักมีดหมอออกแล้วก็ลุกพรวดถอยห่างออกไปด้วยใจเต้นระทึกไม่คิดว่าตัวเองจะรอดพ้นจากความตายจากคมเขี้ยวของเสือสมิงนั่นมาได้ รีบเดินกลับมาที่นั่งห้างปีนขึ้นไปนั่งพัก ยังไม่ทันหายเหนื่อยหายตกใจจู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าเดินสวบสวบเข้ามาอีกมันตรงดิ่งมาทางด้านเดียวกับไอ้เสือสมิงที่นอนตายอยู่เมื่อครู่ ตากล้องแกรีบคว้าปืนขึ้นมาเล็งออกไปตามทิศทางของเสียงจนได้ยินเสียงเรียกเสียงหนึ่งดังขึ้นมาพร้อมกับร่างที่โผล่พรวดออกมาจากความมืดแกก็พบว่าเป็นร่างของพรานหนุ่มคนเดิมนั่นอีก ตากล้องเตรียมจะยิงเข้าใส่แต่เสียงที่แหบแห้งนั่นก็ตะโกนร้องเรียกเบาๆแทบจะไม่ค่อยได้ยินเสียง ลุงก้อง ลุงก้อง นี่ฉันเอง ฉันไอ้มิ่งผัวอีแพงไง นี่ฉันจริงๆเสียงนั่นร้องย้ำขึ้นเบาๆซึ่งก็ไม่ต่างกันกับร่างที่กระเซาะกระเซิงจนแทบจะดูไม่ได้ เหมือนแทบจะไม่มีเรี่ยวมีแรงเหลืออยู่แล้วเพื่อให้แน่ใจว่าเป็นพรานหนุ่มจริงๆตากล้องแกก็เลยถามออกไปอีกหลายเรื่องจนพรานหนุ่มเริ่มจะไม่มีเรี่ยวแรงจะโต้ตอบด้วยนั่งทรุดหมดแรงคุกเข่าอยู่เลยออกไปเพียงไม่กี่วาเท่านั้น แกจึงได้ตัดสินใจปีนลงไปจากห้าง พูดคุยกันนิดหน่อยจึงได้รู้ว่าเป็นพรานหนุ่มจริงๆเพราะว่าพรานหนุ่มนั้นจำเขี้ยวหมูตันและทักได้ถูกต้อง กับเขี้ยวหมูตันที่คล้องคอของตะก้องอยู่ ที่หญิงสาวแม่ลูกอ่อนผู้เป็นเมียนั้นให้เอาติดตัวมาด้วยว่าตนเองนั้นเป็นคนล่าหมูป่ามาได้และนำมาถักเชือกให้กับเมียด้วยตัวเองแกก็เลยได้เอาน้ำเอาถ่าในกระบอกให้กินและมีเศษเนื้อย่างหลงเหลืออยู่นิดหน่อยพอให้ได้เคี้ยวให้ปากได้รับรู้รสชาติเพราะดูเหมือนจะไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงอะไรหลงเหลืออยู่แล้ว ทิดมิ่งเล่าว่าต้องนั่งอยู่บนนั่งห้างมาหลายวันโดยที่น้ำกับอาหารก็หมดเพราะต้องหลบไอ้เสือสมิงลายพาดก่อนนั่นกระสุนปืนที่มีก็ยิงออกไปจนหมดแต่ไม่สามารถที่จะระคายผิวของมันได้เลยแม้แต่น้อยจนเมื่อเห็นตากล้องเดินวนไปวนมาอยู่ช่วงกลางวันแต่ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะเรียก และไม่กล้าจะลงมาจากนั่งห้าง จนสุดท้ายก็เห็นเสือสมิงนั่นถูกตากล้องฆ่าตายได้ในที่สุดด้วยคมกระสุนของตากล้องแกได้ลงอาคมเอาไว้ก่อนทุกครั้งยิ่งครั้งนี้ที่แกไม่ได้ตั้งใจมาล่าสัตว์ก็เลยต้องยิ่งระวังตัวให้มากขึ้นด้วยพร้อมกับมีดหมออาคมของแกที่สามารถฆ่าเสือสมิงนั่นตายได้สำเร็จจนสุดท้ายแกก็พาเอาตัวทิดมิ่งออกมาจากป่าได้สำเร็จในช่วงเช้าของวันรุ่งขึ้นอย่างปลอดภัยจนมาถึงหมู่บ้านในที่สุด เรื่องราวลึกลับทั้งเรื่องของเสือสมิงและอาถรรพ์ต่างๆที่มีอยู่มากมายหลายพื้นที่ในบ้านเมืองของเราทั้งที่มีการเผยแผ่ทางสาธารณะและยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน อย่างเช่นเรื่องนี้ที่เป็นเรื่องหนึ่งในเรื่องราวเหล่านั้นที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ริมเขตผืนป่าเขาใหญ่เมื่อครั้งสมัยก่อนที่ต้องย้อนไปเกือบ60 ปีนั้นได้มีชาวบ้านที่เป็นพรานคนหนึ่งที่ชาวบ้านมักจะเรียกแกว่าพรานแหลม เพราะว่าเป็นพรานคนเดียวในหมู่บ้านที่แม้ว่าหมู่บ้านจะอยู่ติดกับผืนป่าเขาใหญ่แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่จะทำไร่ทำนากันเป็นส่วนมากที่ครั้งหนึ่งนั้นพรานแหลมแกได้เข้าไปล่าสัตว์ในป่าแต่ดันไปเจอเข้ากับเสือซะก่อนจึงได้ล่าเอาเสือตัวนั้นมาแทน และได้ถลกเอาหนังเสือนั้นมาทำเป็นเครื่องนุ่งห่มแถมยังเอาเนื้อที่เหม็นสาบสางมาทำเป็นอาหารกินอีกด้วยซึ่งพรานส่วนใหญ่หรือคนทั่วไปไม่นิยมกินกัน หลังจากเหตุการณ์นั้นเพียงไม่กี่เดือนผ่านไปพรานแหลมก็เริ่มทำตัวแปลกๆมากขึ้นและเปลี่ยนไปจากเดิม บางครั้งก็นำสัตว์ที่ล่ามาได้จากป่ามานั่งฉีกกินเนื้อหนังแบบสดๆโดยที่ไม่มีการปรุงใดๆหรือแม้แต่จะชำแหละเอาชิ้นส่วนเนื้อหนังของสัตว์พวกนั้นออกมาซะก่อน เมื่อเปลี่ยนพฤติกรรมไปกินเนื้อแบบสดๆขาวๆเข้า ช่วงหลังๆก็มักจะหลีกเลี่ยงไม่พบพูดคุยหรือแม้แต่จะสบตากับใครเหมือนแต่ก่อน และกลายเป็นคนที่เก็บตัวเงียบไปเสียเฉยๆแบบไม่เหมือนที่เคยเป็นมาก่อน ชาวบ้านก็เริ่มจะพูดติดฉินนินทากันมากขึ้นว่าตาแหลมแกกลายเป็นคนบ้าบอเพี้ยนไปแล้วเพราะในช่วงชีวิตนั้นฆ่าแต่สัตว์ตัดชีวิตผู้อื่นมาตลอด แกจะชอบใส่หนังเสือที่ล่ามาได้คลุมร่างเดินไปเดินมาอยู่ในป่าทุกครั้งที่เข้าไปล่าสัตว์และชอบทำท่าทางคล้ายกับสัตว์สี่เท้าคือการคลานสี่เท้าเหมือนกับสัตว์พวกนั้นแล้วก็ส่งเสียงร้องคำรามโหกหากโหกหากทุกครั้ง ที่มีคนเข้าไปพบเห็นแล้วก็รีบวิ่งหนีไปทันที ช่วงแรกๆก็ยังไม่ค่อยมีใครกล้าหรือตกใจเพราะว่าพบเจอและเห็นกันอยู่บ่อยๆแต่พอเริ่มจะนานวันเข้า ก็มีพวกเด็กๆที่อยู่ในหมู่บ้านชอบพากันเอาก้อนดินก้อนหินไปปาใส่หลังคาบ้านของแก ทำให้แกโมโหวิ่งกระโจนออกมาไล่ร้องคำรามทำท่าทางเหมือนกับว่าตัวเองนั้นเป็นเสือ ท่าทางของแกเริ่มจะดูดุร้ายโมโหมากขึ้นและเริ่มจะไม่หนีผู้คนอีกต่อไป แต่ก็เฉพาะกับคนที่แสดงอาการใส่แกเท่านั้น ส่วนคนที่ไม่ได้คิดหรืออะไรกับแก ก็จะไม่พบเจอกับอะไรแปลกๆจากตัวแกเช่นกันแต่กับชาวบ้านอีกหลายรายที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเริ่มจะแสดงอาการไม่พอใจกับการกระทำของพรานแหลม ที่มาทำให้ลูกหลานของตนเองนั้นเกิดอาการหวาดกลัวตกใจ โดยที่ไม่มีใครกล่าวหาหรือว่าโทษลูกหลานของตนเองเลย จึงต้องการจะให้มีการขับไล่พรานแหลมออกไปจากหมู่บ้าน แต่เมื่อเอาเข้าจริงๆแล้วยังไม่ทันที่จะมีใครได้ตัดสินใจว่าจะไล่แกออกไปหรือไม่พรานแหลมแกก็ได้หายตัวไปก่อนและไม่มีใครรู้ว่าแกหายตัวไปไหนจนเมื่อวันเวลาผ่านไปหลายเดือนชื่อของพรานแหลมก็เริ่มลืมเลือนไปจากความทรงจำของชาวบ้านจนเมื่อครั้งที่มีชาวบ้านเข้าไปหาของป่าและไปพบเข้ากับเศษซากสัตว์ที่ตายกระจัดกระจายเกลื่อนอยู่หลายซากและกระจายกันอยู่ตามพื้นป่าในหลายท้องที่ หลายซากก็เริ่มจะเน่าเปื่อยไปบ้างแล้ว และหลายซากยังคงเหลือร่องรอยเอาไว้ให้เห็นว่าสัตว์พวกนั้นมันตายเพราะอะไร สัตว์ที่เป็นนักล่าและฉีกกินเนื้อหนังของสัตว์อื่นในป่าแถบนี้ ที่เคยเห็นก็น่าจะมีเพียงแค่เสือเท่านั้น แต่ว่ามันก็ถูกพรานแหลมยิงตายและถลกหนังไปแล้ว หลังจากนั้นก็ไม่เคยมีเสือเล็ดลอดออกมาจากผืนป่าลึกให้ได้เห็นอีกเลย จึงไม่มีใครจะสรุปได้ว่าสัตว์ที่ตายพวกนั้นมันเกิดจากสัตว์ชนิดใดกันแน่ทำให้ชาวบ้านเริ่มจะหวาดกลัวกันมากขึ้นจากภัยอันตรายที่ยังไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรหรือว่าเกิดจากอะไรแน่ พากันไม่กล้าออกไปทำไร่ทำนา หรือเข้าไปหาของป่าจะมีบ้างก็เพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ต้องใช้ชีวิตเหมือนปกติเพราะต้องหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องที่ครอบครัวยังยากลำบากอยู่และที่พกติดตัวไปด้วยก็มีเพียงแค่มีดพร้าเล่มเดียวเท่านั้นที่เป็นอาวุธและใช้ในการทำมาหากินด้วยเรื่องนี้ร้อนไปถึงกำนันชุกที่ดูแลหมู่บ้านนี้อยู่ด้วยที่เมื่อครั้งในสมัยหนุ่มๆนั้นแกเองก็เคยได้ตามพ่อของแกเองที่มีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์มาก่อนเข้าไปในผืนป่ามาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนและเคยได้เห็นพ่อของแกยิงเสือตายมาแล้ว และมีประสบการณ์การล่าสัตว์มาไม่ใช่น้อย นอกเหนือจากพรานแหลมแล้วก็คงจะมีแค่กำนันชุกนี่แหละที่เคยล่าสัตว์มาแล้วมากมายแต่ว่าแกก็เลิกจากการล่าสัตว์มานานมากแล้วพอสมควร กำนันชุกแกก็ได้พาลูกน้องติดสอยห้อยตามมาอีก2 คนซึ่งทั้งคู่นั้นมีความชำนาญในการใช้ปืนเป็นอย่างดี โดยเป็นปืนลูกซองที่พกกันมาทั้ง3 กระบอกเมื่อพากันเดินทางมาถึงหมู่บ้านก็ได้นั่งพูดคุยถามไถ่อยู่กับผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านอยู่จำนวนหนึ่ง ไม่นานมากนักและได้สั่งห้ามชาวบ้านเข้าไปในป่าโดยเด็ดขาดส่วนในวันนั้นใครที่เข้าป่าไปแล้วก็ให้บอกต่อๆกันเอาไว้ด้วยเพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นเหยื่อกระสุนปืนของพวกเดียวกันเข้าและได้ข้าวปลาอาหารห่อที่ชาวบ้านได้รวมกันมาส่งให้ แกก็ได้พาลูกน้องเดินเท้าเข้าป่าในทันทีในช่วงสายของวันนั้น เดินดิ่งเข้าไปทางป่าด้านที่ชาวบ้านมีการพบเห็นซากสัตว์อยู่หลายซากการเดินเท้าเข้าป่าไปครั้งนั้นยากลำบากมากเพราะว่าแกไม่ได้เข้าป่ามานานมากแล้วสมัยที่กำนันชุกแกยังเป็นพรานหนุ่มอยู่ผืนป่ายังไม่รกครึ้มและเปลี่ยนไปมากมายขนาดนี้เนื่องจากว่าหลังจากนั้นมามีการพังทลายของภูเขาที่ถล่มลงมาเมื่อหลายสิบปีก่อนทำให้สายน้ำที่ไหลลงมาจากเขาเปลี่ยนทิศทางไปไหลลงมาทางหมู่บ้านแถบนี้ก็เลยได้นำเอาความชุ่มชื้นมากับน้ำด้วยทำให้ผืนป่าแถบตำบลนี้อุดมสมบูรณ์มากกว่าเดิมชาวบ้านจึงได้เก็บหาของป่าไปกินกันมากมายและมีความชำนาญในผืนป่าแถบนั้นมากกว่ากำนัน ทั้งสามเดินมุ่งหน้าเข้าป่ามาได้3 กิโลกว่าๆทุกคนก็ต้องผงะกับสิ่งที่เห็นอยู่ด้านหน้านั้นเพราะว่ามีร่างของชาวบ้านที่น่าจะออกมาหาของป่าเป็นปกติ นอนตายกลายเป็นศพอยู่อย่างอุจาดตา นอนคว่ำหน้าตะแคงออกมาทางด้านของกำนันกับลูกน้องเข้าพอดี ดวงตาเบิกถลนลำคอถูกกัดเป็นแผลเวอะหวะ คงจะตายตั้งแต่ถูกกัดเข้าที่ลำคอแล้ว มือขวายังกำต้นไม้เล็กๆไว้แน่นมือซ้ายยังเก่งเหมือนกับว่าตะเกียกตะกายจะหนี เนื้อส่วนชายโครงและสะโพกถูกกัดฉีกหายไปทั้งแถบ จากประสบการณ์ของกำนันชุกมันบ่งบอกว่านั่นเป็นการกระทำของเสือไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้มันจะต้องย้อนกลับมากินเหยื่ออีกแน่นอนเพราะว่าสภาพศพยังดูใหม่และเหลือเนื้ออยู่หลายส่วนก็เลยสั่งกันแยกย้ายออกไปหาไม้เพื่อจะนำขึ้นไปมัดห้างบนต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆนั่นเมื่อช่วยกันมัดห้างจนเสร็จเรียบร้อยพอที่จะนั่งได้แบบคร่าวๆทั้งสามก็นำเชือกที่พกติดตัวมาด้วยมัดเอวลังเอาไว้กับต้นไม้กันตกเวลาในช่วงนั้นก็เพิ่งจะบ่ายสามกว่าๆเท่านั้นเองทำอะไรไม่ได้มากนอกจากการรอ และไม่มีใครกล้าที่จะหันมองไปทางศพของชาวบ้านที่ตายเพราะสภาพสยดสยองและดวงตาที่ถลนออกมายังจ้องมองมาทางที่มัดห้างกันอยู่ด้วย เสือก็กลัวแต่ว่าตอนนี้น่าจะกลัวผีกันมากกว่าแถมเป็นผีตายโหงเสียด้วย ตั้งแต่บ่ายไปยันค่ำก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรผิดสังเกต ประมาณ2 ทุ่มก็ปล่อยให้ลูกน้อง2 คนนั้นเฝ้าต่อกำนันชุกก็ขอพักสายตาสักหน่อย ยิ่งดึกทั้งผืนป่าก็ยิ่งเงียบมีเสียงอะไรผิดสังเกตดังขึ้นนิดหน่อยทั้งสองเป็นต้องสะดุ้งทุกครั้งไปไม่กล้าแม้จะหันไปทางศพที่แม้จะอยู่ห่างออกไปไกลเกือบ20 เมตร เหงื่อเริ่มจะซึมเต็มใบหน้าเกิดขนลุกขนพองอย่างบอกไม่ถูก สะดุ้งกระทั่งเสียงกรนเบาๆของกำนันชุกที่คิดว่าเป็นเสียงคำรามของเสือกันไปนั่น ประมาณตี 2 กว่าๆกำนันชุกก็ตื่นขึ้นมาอยู่เป็นเพื่อน จึงได้พากันนั่งเบาใจขึ้นมาหน่อยคืนนั้นทั้งคืนไปยันสว่างก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพากันชำเลืองมองไปที่ศพก็ยิ่งขนลุกหนักมากเข้าไปอีกเพราะว่าสภาพศพนั้นเริ่มจะอืดบวมขึ้นมามาก ที่ใบหน้าบวมชึงกับดวงตาที่แทบจะถลนหลุดออกมาจากนอกเบ้า กำนันชุกต้องตบหัวไหล่ลูกน้องเบาๆพอรู้สึกว่าจะกลัวกันจนตัวสั่นไปหมด แกดึงเอาสายเชือกที่เป็นตะกรุดเส้นเล็กๆออกมาจากย่าม3 เส้นส่งให้ลูกน้องและตนเองมัดเอาไว้ที่แขนเพื่อป้องกันผีป่าผีไพร ทำให้ทั้งสองนั้นอุ่นใจขึ้นมาได้บ้าง วันนั้นกว่าจะมีอะไรผิดสังเกตเอากับตอนบ่ายๆไปแล้วเห็นมีชายชาวบ้านคนหนึ่งทั้งกำนันชุกและลูกน้อง2 คนไม่มีใครรู้จักปรากฏตัวเดินผ่านไปผ่านมาอยู่ไกลๆเหมือนกับว่าจะหาอะไรบางอย่าง นานอยู่พอสมควรแล้วก็หายตัวไปในที่สุดก็เลยพากันคิดว่าน่าจะเป็นชาวบ้านที่ออกมาหาของป่าที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรก็เลยไม่ได้สนใจอะไรอีกจนความมืดเริ่มจะมาเยือนอีกครั้งกำนันชุกก็สั่งให้ลูกน้องตรวจตราปืนให้เรียบร้อยยังไงเสียคืนนี้เสือต้องออกมากินเหยื่ออีกแน่นอน อากาศที่เมื่อวานร้อนอบอ้าวมากวันนี้กลับเย็นเยือกจนหนาวสั่นไปทั้งตัว ไม่มีแม้แต่ลมสักนิดเดียว แต่ฟ้าดันมืดสนิทแทบจะมองอะไรไม่เห็น ใบหน้าของศพก็ยังคงติดตาอยู่ไม่หาย ช่วงประมาณสัก3 ทุ่มกว่าๆก็เกิดมีเสียงดังก็แกกก็แกกอยู่ใกล้ๆกับศพ ลูกน้องกำนันพากันสะดุ้งโหยง กำนันชุกแกพยายามจะเพ่งสายตาดูว่ามันเป็นเสียงของอะไรกันแน่แต่มองยังไงก็มองไม่เห็นจนผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงฟ้าก็ยังไม่เป็นใจ ลูกน้องก็ยิ่งหวาดกลัวกันนั่งตัวสั่นงันงกไปหมดแกเกรงว่าถ้าเป็นเสือมันจะรู้ตัวเอาซะก่อนจึงรีบยกปืนขึ้นเล็งลงไปที่ศพของคนตายที่แกพอจะจำตำแหน่งได้บ้าง แล้วก็สับไกลั่นกระสุนแหวกความมืดไปทันที ปัง เสียงดังสนั่นลั่นสะท้อนออกไปโดยที่ไม่รู้ว่าข้างล่างนั่นมันเป็นตัวอะไรแน่แต่ว่ามันได้เงียบไปแล้ว เสียงปืนทำให้ลูกน้องสองคนตาแจ้งหายกลัวกันไปได้บ้างแต่ก็ยังไม่มีใครกล้ามองลงไปที่ล่างของศพว่ามันเกิดอะไรขึ้น หลังเผลองีบหลับและปล่อยให้กำนันชุกนั่งเฝ้าอยู่คนเดียว พอฟ้าสว่างเริ่มจะส่องแสงให้เห็นบ้างแล้วทั้งสองจึงได้รู้สึกตัวขึ้นมาเพ่งมองลงไปทางที่มีร่างของคนตายอยู่ทุกคนก็ตกใจ เพราะว่ามีร่างของคนตายนอนคว่ำหน้าอยู่ใกล้กับศพนั่นด้วย และถูกยิงเข้าที่หัวเข้าพอดีพอดี เป็นร่างของชายคนเดียวกันกับที่เห็นเมื่อวานตอนบ่ายๆดูจากเสื้อผ้า น่าจะเป็นคนคนเดียวกัน จึงได้พากันรีบปีนลงไปดูทั้งสามก็ยิ่งช็อกหนักเข้าไปอีกเพราะว่าร่างของชายคนนั้นทั้งล่างมีลายคล้ายกับเสือเต็มตัวไปหมดแถมมีเล็บที่ยาวแหลมคมออกมาเหมือนกับกรงเล็บของสัตว์ ดวงตาถลนออกมาเป็นสีเหลืองอำพันและที่ปากก็ยังมีเศษเนื้อของศพคนตายติดคาอยู่ด้วย กำนันชุกกับลูกน้องรีบเดินทางกลับเข้าหมู่บ้านไปทันทีหลังแจ้งข่าวก็ปล่อยให้ผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านจัดการกันต่อแล้วก็รีบพากันเดินทางกลับบ้านของตนด้วยความแปลกใจกับสิ่งที่เห็นและเกิดขึ้นอย่างไม่หาย ผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านก็ตามไปจนเจอศพของคนตายทั้งสอง ซึ่งเป็นชาวบ้านที่เป็นเหยื่อและเป็นพรานแหลมอีกคน ที่น่าจะกลายไปเป็นเสือสมิงหลังจากที่หายตัวไปอยู่ในป่านานหลายเดือนนั่นเอง